และแล้วเราก็หากันจนเจอนะครับ ระหว่างฟลอเรนติโน เปเรสกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเรอัลมาดริดประกาศคว้าตัวคีลิยัน เอ็มบัปเป้แบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญายาวถึง ห้า ปีด้วยกัน โดยเอ็มบัปเป้ได้ค่าเซ็นกินเปล่าไป หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับ เฉลี่ยค่าเหนื่อยออกมาแล้วต่อสัปดาห์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ประเทศสเปนเนี่ยราคานี้เนี่ยตัวเลขนี้จะเป็นหลังหักภาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนภาพลักษณ์ลิขสิทธิ์ของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ก็รับไปเต็มๆครับ วันนี้เราจะมาเล่าย้อนกันนิดนึงว่ามหากาพย์ระหว่างเอ็มบัปเป้ เปแอสเช แล้วก็เรอัลมาดริดเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องราวของมหากาพย์นี้ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้หรือชอบที่คลิปที่ผ่านมารบกวนช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนด้วยนะครับ ช่วยกด Subscribe ช่อง POJJI SAY เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยเป็นประธานเรอัลมาดริดมาทั้งหมด สอง ภาคด้วยกันนะฮะ ภาคแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปี สองพันหก ครับ โดยที่เปเรสเนี่ยสร้าง เรอัลมาดริดในยุคแรกให้อย่างรุ่งโรจน์เกรียงไกรมากๆ เขาได้ตั้งขนานนามทีมของตัวเองว่ากาลาคาติกอสครับ กาลาคาติกอสเนี่ยคือการรวมนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์มาเล่นร่วมกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครคาดคิดครับว่าเราจะได้เห็นหลุยส์ฟิโก้ ซีเนดีนซีดาน เดวิดเบคแฮม โรนัลโดโล้นทองคำ ราอูลกอนซาเลส เล่นอยู่ในทีมเดียวกัน นั่นคือยุคแรกของกาลาคาติกอสครับ ยุคต่อมาครับ ไม่มีใครคิดเหมือนกันว่าเราจะได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโด ริคาโดกาก้า และคาริมเบนเซม่าเล่นร่วมกัน แต่ฟลอเรนติโนเปเรสสามารถทำให้ความฝันในเกม ออกมาอยู่บนฟลอร์หญ้าจริงได้ หลังจากนั้นครับเปเรสก็หมดวาระไปในปี สองพันหก ก็มีคนใหม่เข้ามาแทน ปรากฏว่าเรอัลมาดริด กลับไม่รุ่งเรืองเหมือนในยุคของเปเรส เปเรสทนดูมา สาม ปี อยู่ไม่ได้ครับ มีการเลือกตั้งกันใหม่ เปเรสก็เลยประกาศลงชิงตำแหน่งประธานสโมสรเรอัลมาดริดอีกครั้ง ซึ่งก็ได้เสียงรับเลือกอย่างท่วมท้นนะครับ ฟลอเรนติโน เปเรสก็เลยกลับมา เป็นประธานสโมสรเรอัลมาดริดในภาคที่สองตั้งแต่ปี สองพันเก้า ยาวมาจนถึงปัจจุบัน เปเรสพอรับตำแหน่งประธานเรอัลมาดริดในภาคที่สอง ได้ประกาศนโยบายสองข้อออกมาครับว่าจะทำให้สำเร็จ ข้อแรกเลยคือเรื่องสนามครับเขาจะ renovate ซานติอาโกเบนาบิวให้ดูทันสมัยที่สุดและก็สวยงามยิ่งใหญ่ที่สุด ตอนนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับเปิดใช้ไปเมื่อ อ่าครึ่งซีซั่นหลังของซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปนั่นเอง เรื่องที่สองครับฟลอเรนติโน เปเรซประกาศว่าจะสร้างกาลาคาติกอสอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นครั้งที่สาม แต่ครั้งนี้เนี่ย แตกต่างจากสองครั้งแรกคือเขาจะสร้างกาลาคาติกอสด้วยดาวรุ่งที่สามารถพัฒนาจนก้าวเข้าไปสู่นักเตะระดับโลกได้จะไม่ทุ่มซื้อนักเตะมากองรวมกันซูเปอร์สตาร์มาเล่นด้วยกันแล้วครับเปเรสมองการไกลกว่านั้นมองจะสร้างเรอัลมาดริดให้แข็งแกร่งยาวอีกเป็นสิบ สิบปีโดยที่อาจจะไม่ต้องมีเขาอยู่ในตำแหน่ง เปเรสก็ได้เริ่มทำการซื้อนักเตะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์โรดริโก้สองคนนี้ใช้เวลาปั้นนานมากตอนนี้ผลิดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดก็มีจูดเบลลิงแฮมเข้ามารวมถึงกามาวิงกาแล้วก็ชูอาเมนี่นะครับ แล้วเป้าหมายหลักของเปเรสเนี่ยในการสร้างคาลาติคอสมันจะต้องเหมือนมีหัวโจกอะเหมือนมีผู้นำของทีมชุดนั้นๆนะครับ ปรากฏว่าตั้งแต่เข้ามาในปี สองพันเก้า ครับ พอเปเรสประกาศจะสร้างกาลา กาลาคาติกอสยุคใหม่ขึ้นมา สื่อณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาอยู่สองคนครับ นั่นก็คือคีลิยัน เอ็มบัปเป้และก็เออร์ลิง บราวส์ ฮาแลนด์ ซึ่งตอนนั้นสื่อก็เล่นว่าทั้งสองคนนี้อาจจะได้เข้ามาอยู่ทีมเดียวกัน แต่ปรากฏว่าฮาแลนด์ก็ ไปตามทางของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยก็ตอนนี้ประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับ ส่วนเอ็มบัปเป้ครับ คนนี้เนี่ยเปเรสน่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วก็คงกาหัวไว้แล้วว่ายังไง วันหนึ่งฉันจะต้องดึงมาให้ได้ครับ จนกระทั่งครับเปเรสก็ปล่อยให้ เอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายจากโมนาโกไปปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อเพื่อดูพัฒนาฝีเท้าของเอ็มบัปเป้ด้วยว่าไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกบ้านเกิดแล้วยังจะพัฒนาต่อเป็นนักเตะระดับโลกหรือเปล่าปรากฏว่าเอ็มบัปเป้ไม่หยุดพัฒนาเลยครับกระทั่งปีสุดท้ายของสัญญาครับ ฟลอเรนติโน เปเรส เลยเริ่มทำตามแผนการของตัวเอง ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเปเรสมีสอง step ครับ ในการซื้อนักเตะ step แรกครับ จะให้สื่อประจำสโมสรหรือสื่อท้องถิ่นที่เขาแซวกัน อย่างมาก้าปล่อยข่าวก่อน ว่าเรอัลมาดริดสนใจนักเตะคนนี้ แล้วรอดูท่าทีครับ ถ้านักเตะคนนั้นมีท่าทีจะเล่นด้วยหรืออยากย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริด มาก้าจะเริ่มขุดคุยว่านักเตะคนนั้นเริ่มไม่มีความสุข อยากย้ายมามาดริดเป็นการบีบต้นสังกัดไกลๆครับ step ต่อมาครับเปเรสจะลงทุนโทรไปหานักเตะเองครับ จะเกลี้ยกล่อมโน้มน้าวสอบถามนู่นสอบถามนี่ ถ้าได้ใจความว่าอยากมา เปเรสก็จะเริ่ม กล่อมนักเตะว่าอย่าไปต่อสัญญานะ รอหมดสัญญาหรือใกล้ๆ แล้วงองแงจะย้ายเดี๋ยวเขาจะทุ่มซื้อ นี่คือสอง step ครับ ที่เรอัลมาดริดและฟลอเรนติโน เปเรส ใช้มาตลอดตั้งแต่ภาคแรกเลยนะ ไกลการซื้อตัวนักเตะ เช่นกันครับกับเอ็มบัปเป้ก็ปล่อยมาก้าเล่นข่าวในสัญญาปีสุดท้ายของเอ็มบัปเป้ เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ปรากฏว่าเอ็มบัปเป้เหมือนมีใจครับ แล้วก็ไปมาก้าก็ทำการขุดคุยว่าเฮ้ยเอ็มบัปเป้เชียร์มาดริดตั้งแต่เด็กมีการสวมชุดเรอัลมาดริดตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเฮ้ยเด็กคนนี้มีใจเปเรสก็เลยโทรหาครับ ตามแผนเลย step สองอย่าต่อสัญญานู่นนี่นั่น แล้วเอ็มบัปเป้เหมือนใจลอยมาที่ซานติอาโกเบนาบิวแล้วด้วย เหมือนจะตบปากรับคำปากเปล่ากับเปเรสแล้วว่าโอเคผมจะไม่ต่อสัญญาและจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดในซีซั่นต่อไป เคไลฟี่ครับรู้ข่าวนี้ ไม่พอใจมากตัดสินใจเรียกเอ็มบัปเป้เข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวครับ คุณอยากได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่บอกมาคุณอยากได้ค่าภาพลักษณ์เท่าไหร่บอกมาคุณอยากได้อะไรบอกมาสุดท้ายเอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจครับใจอ่อนยอมอยู่ปาร์คเดแพลงต่อพอประกาศอย่างเป็นทางการว่าเอ็มบัปเป้ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อยฟลอเรนติโน เปเรสโกรธมากครับกริ้วสุดๆไปเลยทุบโต๊ะปึ้งเลยบอกว่าฉันไม่เอาคีลิยัน เอ็มบัปเป้แล้วก็ได้ เอ็มบัปเป้เหมือนรู้ครับว่าเปเรสโกรธมากและก็ผิดสัญญากับฟลอเรนติโน เปเรสด้วยเขาเลยตัดสินใจโทรกลับไปครับน่าจะมีการขอโทษแล้วก็ยืนยันว่าวันหนึ่งผมจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนั่นแหละขออยู่อีกอยู่ขออยู่กับเปเช่อีกปีหนึ่งก่อน เรื่องราวก็ผ่านไป พอจบในซีซั่นก่อนหน้านั้นคราวนี้มาก้าเล่นข่าวอีกแล้ว เอ็มบัปเป้เตรียมย้ายมาอยู่กับมาดริดแน่นอนแล้ว อัลเคเลฟี่ครับ อยู่เฉยไม่ได้อีกครั้ง ยังรู้สึกว่ายังต้องการเอ็มบัปเป้อยู่ ถึงขนาดยอมขายเนย์มาร์แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ออกไปเพื่อให้เอ็มบัปเป้รู้สึกว่าเขาคือ number one คือกัปตันทีมตัวจริงของปารีสแซงต์แชร์แมง อัลเคเลฟี่มาเหนือเมฆกว่านั้นอีกครับ นอกจากขายเมสซี่กับเนย์มาร์ออกไปแล้ว เข้าไปพบกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสครับ เอ็มมานูเอลมาครงว่า ช่วยเกลี้ยกล่อมให้เอ็มบัปเป้อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อหน่อย และก็จะได้ ทางอัลเคเลฟี่เนี่ยให้เหตุผลกับมาครงว่าให้เอ็มบัปเป้อยู่เพื่อเป็นทูตเพื่อโปรโมทประเทศฝรั่งเศสในการจัดการแข่งขันโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นในปีนี้หน่อย ให้อยู่ก่อนอย่างน้อยอีกปีนึง เดี๋ยวค่อยย้ายออกไป มาครงเห็นดีเห็นงามด้วยครับ ตัดสินใจเรียกเอ็มบัปเป้เข้าพบ เอ็มบัปเป้ก็ตกใจครับ เฮ้ย ประธานาธิบดีเรียกฉันเข้าพบเลยหรือนี่ ก็เรียกเข้าไปคุย คุยเสร็จมาครงก็เกลี้ยกล่อมครับ สุดท้ายเอ็มบัปเป้ใจอ่อนอีกครั้ง ยอมอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อ คราวนี้ฟลอเรนติโนเปเรสรู้ข่าว ไม่กริ้วแล้วฮะ เปเรสสุขุมนุ่มลุกขึ้น ไม่ออกมาพูดอะไรเลย เงียบมาก แต่ผมเชื่อว่าเปเรสกับเอ็มบัปเป้คุยกันตลอดครับ เอ็มบัปเป้คงสื่อสารอีกกับเปเรสอีกครั้งว่าผมขออีกปีหนึ่งแล้วกัน เพื่อช่วยประเทศชาติอีกสักครั้งหนึ่งแล้วจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้ว เอ็มบัปเป้ตัดสินใจต่อสัญญาครับหนึ่งบวกหนึ่งปีมีออปชั่นเพิ่มอีกหนึ่งปี พอจบซีซั่นนี้ครับ ทุกอย่างมันดูเคลียร์มันดูชัดเจนก่อนจบฤดูกาลด้วยซ้ำเพราะหลุยส์เอนริเก้เริ่ม drop เอ็มบัปเป้และพอ press conference แต่ละครั้งที่นักข่าวถามว่าทำไมไม่ส่งเอ็มบัปเป้ลงทำไมส่งถอดเอ็มบัปเป้ออก หลุยส์เอนริเก้มักจะบอกว่า ผมต้องพยายามฝึกให้ทีมไม่มีเอ็มบัปเป้ครับ อันนั้นคือการส่งสัญญาณและชัดเจนละว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายก็แค่รอวันประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น สุดท้ายครับ เรอัลมาดริดก็ได้ประกาศคว้าตัวคีลิยันเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าจบมหากาพย์ คีลิยันเอ็มบัปเป้ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เรอัลมาดริดและเริ่มต้นสู่ยุคใหม่ ยุคกาลาคาติกอส ภาค สาม ของเรอัลมาดริด คีลิยันเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมและโรดริโกโกเอสครับ เพื่อนๆคิดว่าเรอัลมาดริดจะต่อยอด คว้าแชมป์ลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้อีกยาวนานแค่ไหนกับนักเตะ สี่ คนกลุ่มนี้ อายุมากสุดคือเอ็มบัปเป้คือ ยี่สิบห้า นอกนั้นอยู่ที่ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่านั้น ฟลอเรนติโน เปเรซ คือสุดยอดประธานสโมสรคนหนึ่งครับ ที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลมากๆเลย ขออนุญาตตบมือชื่นชมหน่อย สุดยอดมากๆกับการสร้างเรอัลมาดริดของฟลอเรนติโน เปเรซนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันแชร์ด้วยนะ ช่วยกันกด Subscribe ด้วยอ้อนซะเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรายังมีอีก สอง ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นอีกนั่นก็คือ TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage เข้าไปกด Follow กันได้นะครับ คลิปนี้จบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง POJJI SAY กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ